เนทเองก็ทำงานแสดงลิเกเป็นนักแสดงลิเกแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยค่ะเรียกได้ว่าความสามารถครบเครื่องขนาดนี้หนูไม่สมมงตรงไหนคะ สวัสดีค่ะเนสประกายเพชรมิสแกรนด์น่านปี 2024 ค่ะ
พอมงลงหัวปุ๊บดราม่าก็มาปั๊บ
ค่ะ มาปั๊บ
เราเป็นยังไงบ้างดราม่าเรา
ตอนนั้นนะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างก็รู้สึกมันก็มีบ้างนะคะที่เข้าไปเห็นตามสื่อตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาบอกว่า เออล็อกมาหรือเปล่าเอ๊ะทำไมพูดผิดๆทุกพูดถูกๆในช่วงดราม่าที่ตอบคำถามไงคะที่ว่าเนทอะเลือกซองคำถามผิดมันมี 1-5 แต่เนทดันไปพูดว่าเบอร์ 6 ซึ่งตัวเนทเองนะตอนนั้นคือตื่นเต้นมากๆค่ะพี่คือหนูไม่เคยได้อยู่แบบ จับมือหรือเข้ารอบลึกๆแบบนั้นมันก็เลยเกิดอาการตื่นเต้นหูดับคิดว่าเขาเรียกเบอร์หนูเพราะว่าหนูอะเบอร์ 6ก็เลย เป็นที่มาของตำนานเบอร์ 6ค่ะเนทเบอร์ 6
เราหนักสุดขนาดไหนดราม่าในชีวิตที่โดน นางงาม
สำหรับเนทเนี่ย คิดว่ามันยังนะคะ แต่ว่าหนูเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะหนักมากกว่านี้แต่ถามว่ารับมือได้ไหมเนทรับมือได้ค่ะเพราะว่าเราเคยเจอประสบการณ์ทางด้าน วงการลิเกมาแล้ว ใช่คนรักก็มีคนเกลียดก็มีซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เนทก็จะสามารถรับมือแล้วก็อยู่กับมันได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนทรับมือไงกับการที่เขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเราไม่สมมง
อุ๊ยไม่สมมงตรงไหนคะต้องถามก่อน หนูต้องบอกเลยว่าหนูไม่สมมงตรงไหนคะเนื่องด้วยความสามารถของหนูทุกๆด้านแม้กระทั่งขายของในเรื่องของ business หนูอะพร้อมเสมอเพราะหนูเองก็เป็นลูกแม่ค้าคุณแม่หนูก็เป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวจิ้มเหนียวเคี้ยวนานซึ่งณตอนนั้นนะคือเนทก็ได้วิชาจากคุณแม่มาบ้างและตัวเนทเองเนี่ยก่อนที่จะมาเป็น มิสแกรนด์น่านเนี่ยนะคะเนทเองก็ทำงานแสดงลิเกเป็นนักแสดงลิเกแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยค่ะเรียกได้ว่าความสามารถครบเครื่องขนาดนี้หนูไม่สมมงตรงไหนคะ ค่ะ
แล้วก็มีที่ ดูรับล็อกมงเนี่ย
อะไร
คิดยังไงบ้างโดนล็อกมง
โดนล็อกมงเหรอคะ
มันมีกระแสที่เราบอกว่าเฮ้ยล็อกมงหรือเปล่าเงี้ยรู้สึกยังไง
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วเขามันไม่มีหรอกค่ะล็อกอะเพราะว่าอย่างที่เห็นน่ะ
อ่าฮะ
คะแนนเขาก็แจ้งให้ทราบอยู่แล้วนะคะทั้งหลังบ้านแล้วก็หน้าเวทีผลงานหนูว่าทุกคนน่าจะเห็นศักยภาพของหนูเพราะ ในระหว่างที่เนทประกวดเนี่ยนะคะมันเหมือนมัธยมอะค่ะถ้าเกิดใครไม่ทำกิจกรรมคือคะแนนตรงนั้นก็หายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระหว่างเก็บตัว เข้ากองอย่างเงี้ยมันก็สำคัญมากๆสำหรับคะแนนเก็บตัวแบบนั้น หนูก็ทำครบทุกช่อง และบวกถึงหน้าเวทีหนูก็ทำมันเต็มที่ ทุกคนก็น่าจะเห็นผลงานเนสแล้วก็น่าจะเห็นประจักษ์อยู่แล้วนะคะว่าเนสสมมงจริง ๆ
ไปที่ภาคเหนือ
ตอนนี้หนูเห็นคู่ต่อสู้แล้วค่ะ น่าจะ8จังหวัดได้แล้วค่ะ หนูจำได้หมดเลย และหนูก็ เรามั่นใจอยู่แล้วว่าเราสู้ได้อยู่แล้ว เพราะหนูเตรียมตัวจะเป็นควีนภาคเหนือค่ะ
เรา
ตอนนี้PD พี่ภาคนะคะมิสแกรนด์น่านก็พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของภาษา ในเรื่องของการตอบคำถาม ในเรื่องของperformance ในการเดิน ทุกๆอย่างเลยค่ะเนก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะเลยหนูต้องบอกก่อนนะคะว่า ใน part ของวงการนางงามอะเนทอะ นับหนึ่งใหม่เลย มาจากศูนย์เลย เพราะว่าเนทไม่ใช่สายนางงามค่ะ เนทเป็นลิเกที่มีความฝัน อยากจะเป็นนางงาม และอยากจะนำพาลิเกไปให้ได้ไกลที่สุด แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้จักในอาชีพของลิเก เพราะเนทก็จะมีวลีของเนทว่า ลิเกคืออาชีพ แต่นางงามคือความฝัน เพราะฉะนั้นหนูก็หวังแรงเชียร์แรงใจจากพี่ๆแฟนคลับทั้งลิเกและทั้งแม่ๆนางงามนะคะ ฝากเอ็นดูเนทคนนี้นะคะ ซึ่งเนทมีความตั้งใจมากๆ อยากจะทำความฝัน อยากจะอยู่บนเวที Miss Grand Thailand และให้ทุกคนประจักษ์และได้เห็นความสามารถของหนูได้แบบเต็มทุกๆรูปแบบเลย ก็ฝากเชียร์เนทด้วยนะคะ